ปลาทาโร่นี่ นะครับเป็นอาหารเป็นขนมนะครับที่อยู่คู่กับ คนไทยมานานมากนะครับลุงกินตั้งแต่เป็นเด็กๆนะครับแต่เดี๋ยวนี้มาทำเส้นแบบนี้ออกมาละ เป็นเส้นยาวๆนะครับ แกะให้ดู นี่ฮะ เห็นบอกว่าเส้นแม่ง2 เมตรนะครับแต่จะมาทำอาหารจากไอ้นี่ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินนะฮะยังคิดไม่ออก เมื่อมันมีเส้นๆแบบนี้แล้วนะครับ ก็ ต้องเป็นอาหารพวกเส้นใช่ไหม ราดหน้า มีกรอบแต่ใช้เส้นทาโร่แทน ราดหน้าทาโร่ เป็นไงอลังการงานสร้างไอ้สัตว์อันดับแรก เอาแป้งข้าวโพดผสมน้ำนะครับแล้วก็คนให้มัน แบบให้แป้งมันละลายไปกับน้ำอ่ะ เอาคะน้านะครับสักหน่อยเอาไปหั่นนะครับ หมูสับนะครับนี่ฮะ อันนี้15 บาท เอามือ ฉีกเส้นทาโร่นะครับให้เป็นเส้นประมาณนี้นะครับ กว่าจะได้ถ่ายกูแดกไปครึ่งซองแล้วเนี่ย แล้วเอาไปทอดให้เป็นเส้นหมี่กรอบ เอามาทอดแบบนี้นะครับมันจะได้กรอบๆนี่ ทอดเส้นเสร็จแล้วก็มาต้มน้ำใส่ รสดีลงไปนิดหน่อยน้ำปลาซีอิ๊วขาวแล้วเราก็เอาแป้งเอาหมูที่ผสมไว้ ลงไปใส่แล้วเราก็คนอย่าให้แป้งมันติดก้นกระทะนะครับนี่ฮะน้ำได้แล้ว แล้วเราก็ทาแล้วเราก็เทไม่ได้ทาเทไอ้ น้ำราดหน้านะครับใส่เส้นที่เราไปทอดไว้นะครับ แล้วก็รับประทานแดกเสวย โอเค นี่คือเส้นทาโร่นะฮะ นึบ กินทาโร่มา ได้นะ แต่เส้นต้องเวลาทอดเส้นเนี่ยมันต้องไฟแรงกว่านี้นิดนึงเพราะว่ามันไหม้ไปนิดนึง แต่โดยรวมคือเยี่ยม ไปแล้วครับ